สวัสดีค่ะ พบกับครัวพิศพิไลนะคะ วันนี้เราจะทำเมนูก๋วยเตี๋ยวนะคะ กินกันแบบง่ายๆเลยค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากนี่เลยน้ำซุปนะคะ อันนี้เป็นน้ำซุปที่เราต้มแล้วก็เคี่ยวไว้แล้วนะคะ อัตราส่วนการทำน้ำซุปนะคะ เดี๋ยวใส่ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ก็เดี๋ยวลองไปดูได้ค่ะ เดี๋ยวเขียนไว้ให้โดยละเอียดเลย อ่า แล้วก็มีเส้นค่ะ วันนี้เราใช้เป็นเส้นหมี่แล้วก็เส้นเล็กนะคะ ใครชอบกินเส้นใหญ่เส้นอะไรก็เส้นมาม่าก็ได้ค่ะ ตามชอบเลย เตรียมไว้ก่อน หมูค่ะ หมูก็ใช้เป็นเนื้อสันนอกนะคะ เอาไปต้มพร้อมกับน้ำซุปเลย แล้วก็หั่นเป็นชิ้นบางๆ เก็บไว้แบบนี้นะคะ มีหมูยอค่ะ หมูยอหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ เป็นหมูยอเหลี่ยมอะค่ะ ก็ซื้อได้ทั่วไปนะคะ อันนี้จะเปลี่ยนเป็นลูกชิ้นปลา หรือว่าเป็นลูกชิ้นอย่างอื่นก็ได้นะ ตามชอบเลย ปลาเส้นก็ได้ ปลายาวก็ได้ค่ะ ลูกชิ้นหมูค่ะ อย่างดีนะคะ ผักค่ะ วันนี้เราใช้เป็นถั่วงอก แล้วก็ผักบุ้งค่ะ ล้างน้ำแล้วก็ใส่ถ้วยไว้แบบนี้เลย ผักโรยหน้านะคะ ใช้เป็นผักชี ต้นหอม แล้วก็ใบขึ้นช่ายนะคะ ซอยรวมกัน จะทำให้ก๋วยเตี๋ยวเราเนี่ยมีกลิ่นหอมมากขึ้น แต่ว่าอันนี้ไม่มีต้นหอมกับผักชีนะคะ เรามีแค่ขึ้นช่ายอย่างเดียว มีมะนาวค่ะ ใช้แทนน้ำส้มสายชูนะคะ สำหรับคนที่ทำกินเองที่บ้านเนาะ ใช้เป็นมะนาวแทนได้นะคะ มีประโยชน์มากกว่าเนาะ นี่สดๆหอมด้วย ซอสพริกค่ะ อันนี้แล้วแต่ชอบเลย จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ซอสพริกก็จะช่วยในเรื่องของให้น้ำซุปเข้มข้นขึ้น มีรสชาติเปรี้ยวแล้วก็เผ็ดนิดนึงนะคะ อันนี้เคยไปกินก๋วยเตี๋ยวที่อุดรเนาะ เขาใส่ซอสพริกด้วยอร่อย แล้วก็ชอบเลยก็มาใส่กินที่บ้าน แต่จริงๆแล้วก๋วยเตี๋ยวแถวบ้านเขาจะไม่ใส่ซอสพริกนะ ยกเว้นก๋วยเตี๋ยวต้มยำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ ของเราเอาเป็นว่าของเราใส่ละกัน ใครไม่ใส่ ใครไม่ชอบไม่ต้องนะ ตัวนี้ตัดออกได้เลย เครื่องปรุงค่ะ ก็ปกติเลยเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวเนาะ มีถั่วลิสงคั่วค่ะ น้ำตาลทราย กระเทียมเจียว มีพริกป่นนะคะ ความเผ็ดก็เอาไว้ปรุงเนาะ ตอนตามชอบเลย น้ำปลานะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำก๋วยเตี๋ยวแบบกินกันเองง่ายๆนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะ เราจะเอาหม้อหูแบบนี้นะคะ อันนี้เราจะทำเป็นชามๆเลยนะคะ ก็คือกินในหม้อเลย เน้นง่าย น้ำซุปเนี่ยเราสามารถต้มแล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เวลาจะทานก็เอามาแกะใส่ถุง ใส่หม้อต้มแบบนี้ได้เลยค่ะ ไม่ต้องพิธีรีตองเยอะนะคะ เน้นง่ายๆ ทำกินกันเองที่บ้านนะคะ อร่อยสะอาดประหยัดแล้วก็ราคาถูกมากๆเลยค่ะ กินกี่ชามก็ได้เนาะ ใส่ลูกชิ้นกี่ลูกก็ได้ ใส่หมูยอเท่าไหร่ก็ได้ แล้วแต่ชอบ เพราะเราทำกินเองเนาะ อ่า เดี๋ยวรอน้ำเดือดนิดนึงนะคะ พอน้ำเดือดแบบนี้นะคะ ใส่เส้นลงไปเลย เอาใส่เส้นลงไป ใส่ผักได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอให้เส้นสุกนะคะ เพราะว่าแป๊บเดียวเขาก็จะสุกละ ผักนี่เยอะได้ตามชอบเหมือนกัน แป๊บเดียวเขาก็จะสุกนิ่มแล้วเนี่ยเห็นไหมคะ แป๊บเดียว แล้วก็ใส่ลูกชิ้นลงไปเลยค่ะ กี่ลูกดี อ่ะ สักห้าลูกแล้วกัน หมูยอค่ะ เนื้อหมูค่ะ เอาเยอะๆเลย เสร็จแล้วค่ะ ก๋วยเตี๋ยวของเราง่ายมากเลย อันนี้เราก็จะมาโรยหน้าด้วย ต้นหอมผักชีนะคะ ถ้ามี ถ้าไม่มีก็ใบขึ้นช่ายแบบเรานี่แหละ มีอะไรก็ใส่ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ก๋วยเตี๋ยวของเรานะคะ ได้ทั้งสองชามเลย ตามด้วยกระเทียมเจียวนะคะ สองชามเลย กระเทียมเจียวเป็นกระเทียมเจียวที่เราเจียวเองนะคะ ใส่กากหมูด้วย นี่จะหอมแล้วก็อร่อย พริกป่นค่ะ อันนี้ความเผ็ดนี่แล้วแต่ชอบเลยนะ จริงๆจะปรุงหรือไม่ปรุงก็ได้นะ แล้วแต่ของเราก็ใส่นิดนึงพอ น้ำตาลทรายสักนิดนึงค่ะ ไม่ต้องเยอะมาก ถั่วลิสงคั่วป่นค่ะ ใส่ไปเลยอันละนิด เหลืออะไรน้ำปลา จริงน้ำซุปเราก็ทำค่อนข้างรสจัดอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องปรุงเยอะมาก ปรุงพอได้กลิ่นก็พอ ทีนี้ซอสพริกนี่ตามชอบเลยนะคะ ใครชอบอาจจะใส่ก็ได้ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะ เรากินชามนี้เดี๋ยวเราใส่แล้วกัน ชามหนึ่งใส่ชามหนึ่งไม่ใส่นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูก๋วยเตี๋ยวนะคะ แบบง่ายๆนะคะสไตล์ครัวพิพิไลค่ะ ทำทานเองที่บ้านนะคะนี่ค่ะ ได้ชามใหญ่มาก อย่างที่บอกค่ะ น้ำซุปเราสามารถทำแล้วก็เวลาเย็นแล้วก็ใส่ถุงเก็บใส่ตู้เย็นนะคะ แช่แข็งก็ได้หรือจะแช่ตู้เย็นก็ได้ ถ้าแช่ตู้เย็นธรรมดาเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ ห้าถึงหก วันนะคะ อันนี้คือเคยทดลองทำมาแล้วเนาะ ถ้าแช่ฟิตก็เก็บไว้นานได้เลยค่ะ เวลาจะทานก็เอาออกมาละลายน้ำแข็งก่อน แล้วก็ค่อยเอามาต้มเดือดๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถึงเวลาก็เอาเส้นเอาหมูเอาเครื่องปรุงที่เราอยากใส่นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย ก็จะได้เป็นก๋วยเตี๋ยวง่ายๆค่ะ ทำทานเองที่บ้านได้แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าชอบก็ลองทำดูแล้วกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ